เนี่ย
ฮะ
ก็อีกหัวข้อนึงทักษะด้านความรู้ทางด้านสุขภาพ
สุขภาพเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่สุขภาพดีเนี่ยทำให้ต้นทุนชีวิตคุณเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
แล้วคุณจะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องหมอ
อืมอืม
เรื่องยานี่น้อยลง
อืม
แล้วก็รัฐะเนี่ยมันก็จะรัฐะจะทำไม่มีคอสเรื่องพวกนี้มากขึ้นไง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับถ้าสุขภาพพลเมืองดีเนี่ยนะครับประเทศมันก็
เนี่ย
สุขภาพดี
สุขภาพดีด้วย
ประมาณนั้น
เพราะมันโยงกันหมดอ่ะพอ
นะฮะ
ครับ
สุขภาพดีคุณก็มีครีเอทีฟมีอะไรพวกเนี้ยได้
มีมาหมดเลย
หมดละหมด
ทั้งหมดนะ
ครับ
ละเออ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 
มันไปหมด
ครับ
นะต่อไปก็คือทักษะด้านความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
นะฮะเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็สำคัญที่สุดเพราะว่าอย่างที่เราเคยจัดไว้ว่าเฮ้ยแค่อุณหภูมิลดไป1 องศาเออโลกร้อนเนี่ยนะ
โลกร้อน โลกร้อน เนี่ยเห็นไหม
โลกร้อน
มันแก้ปัญหา
มันกระทบกระเทือนหมดเลยนะ
เออ
ไปหมดนะโลกร้อนทำให้น้ำท่วมทำให้น้ำแล้ง
ใช่ใช่
ไม่เป็นไปตามฤดูกาล
เออสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญนะเรื่องพวกนี้นะ
เออ อ่าฮะ
จะตัดไม้ทำลายป่าทำอะไรก็ทำกันได้สนุกนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
ไม่ได้
นะครับครับ
นะฮะ นะนี่คือในเรื่องของ learning skill
ใช่
Learning skill ครับ
นะฮะ learning skill
ครับ
ครับฮะฮะ
นะครับ ซึ่งในตัว learning skill เนี่ยในไอ ศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะทฤษฎีนี้เขารวมเรื่องนวัตกรรมไปด้วย
ครับครับ
นะฮะเรื่องนวัตกรรมไปด้วย
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นไหนๆก็พูดถึงเรื่องนวัตกรรมแล้วผมข้ามไปที่ innovation skill กันแล้วกัน
โอเคโอเค
อืม
นะ
โอเค
ครับ
ว่า innovation skill เนี่ยทางนะฮะอาจารย์ วิจารณ์เนี่ยแกกำหนดไว้ว่าเพิ่มทักษะตรงนี้ยังไง
ได้ครับได้ครับ
นะฮะ อันที่หนึ่งก็คือนะฮะ
อือฮึ
ความคิดริเริ่มนะฮะในการสร้างสรรค์นะฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
และนวัตกรรม
ซึ่งผมว่าเรื่องนี่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากนะเพราะว่าอันนี้เนี่ย
อืม
มันจะถูกถอยหลังเนี่ย ย้อนกลับไปที่ระบบการศึกษา
อืม
การศึกษาใช่ใช่
อืม
นะครับทีนี้ระบบการศึกษาเนี่ยมันจะเป็นแบบเดิมไม่ได้นะแบบท่องจำ
อืม
passive นี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่ครู
ต้องเป็น active
อ่าครูเนี่ยจะมายืนหน้าชั้นแล้วก็พูดเขียนกระดานแล้วให้เด็กจ
อืม
ยกด้านจะจำไม่ได้แล้ว
ำแล้วก็ออกข้อสอบตามความจำเนี่ยไม่ได้เพราะว่าระบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์
อืม ใช่
ไม่เกิดนวัตกรรมแน่นอน
จำอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นระบบใหม่ที่ต้องเข้ามาคือต้องเป็น active ละ
ใช่
active คือเป็น project based learning คือหมายถึงว่าคุณจะต้องเอาเรื่องมาเรื่องมานั่งคุยกัน นะครับมานั่งคุยกันแล้วมานั่งคิดกันว่าถ้าไอ้นี่บวกไอ้นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันเกิดแบบนี้
ใช่ใช่ กับ
กลับกันครูเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นโค้ชอย่างเดียวนะ
โค้ชใช่ใช่
อ่า ไม่ใช่ศูนย์กลางแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่ครูแล้ว
นะ
ครูไม่ใช่มาสั่งโน่นแล้วเธอทำนี่ไม่ได้เด็กเขาจะคิด
เออ อืม
ไปเนี่ยเขาจะคิดเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูไม่สามารถที่จะกำหนดผลลัพธ์ล่วงหน้าได้
ใช่
ไม่ได้
ก่อนกลับบ้านไม่ต้องสูตรคูณไม่ต้องท่องสูตรคูณแล้วนะ
ผล ไม่ต้อง ผลสูตรครูมันอยู่ในเครื่องคิดเลขแล้วไป ทำไม
ใช่
ทำไมเออนี่เนี่ยผมว่าเนี่ยอันนี้สำคัญมันจะย้อนกลับไปที่เรา
นะ
ใช่
ทำรายการเรื่อง active learning เนี่ย
ใช่ใช่เพราะไอ้ตัวนวัตกรรมเนี่ยนะอาจารย์
ผม
ครับ
คือการที่จะสร้างนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
บางครั้งอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ๆแล้วมันจะสร้างขึ้นมาได้ไม่ได้เพราะมันต้องมีกระบวนการในการสร้างนวัตกรรมเพราะฉะนั้นกระบวนการของ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
active learning เนี่ยนะฮะ
มา
มันเริ่มจากนะฮะตัว gathering
ครับครับ
แล้วไล่ไปนะฮะเอาหลักสูตรเอาประสบการณ์เอาอะไรให้เด็กช่วยคิดช่วยทำแล้วก็เด็กร่วมกันคิดมันจะเกิดเป็นนวัตกรรม
อ่าอ่า อืมอืมอืม ใช่
เรื่อง innovation skill นะฮะ
ครับ
คิดอย่างมี
วิจารณญาณ
วิจารณญาณและแก้ไขปัญหา
อ่า
พี่การสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ยนะที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้
อืม
อ่า
สัมผัสไม่ได้
อ่า
มันก็ไร้ค่า
ถูกถูก
ใช่ไหม
อืมอืม
นะฮะมันมีวิจารณญาณ
ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็คนที่จะสร้างนวัตกรรมต้องช่างคิดแบบมีตรรกะวิจารณาว่าเฮ้ยมันมีเหตุมีผลจะแก้ปัญหายังไงและต่อไปจะเป็นยังไง
อย่าง ใช่ เออ
implement แล้วมันก็จะทำให้
ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะมันก็ต้องเข้าใจอ่ะ
เออ
คือของเนี่ยมันมีบวกมีลบ
นี่ลบใช่
ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาว่าให้มีวิจารณญาณคือให้คิดที่มันเป็นเรื่องที่เป็นบวก
ใช่
ไม่ใช่วิจารณญาณเพื่อไปลบ
ลบใช่ใช่
ใช่ไหม
<laughs>
เราต้องชั่งให้ดี
เช่นไปคิดแต่เรื่องการพนันการต่อ
เออ
อืม
อย่างนี้มันก็เป็นนวัตกรรม
ก็เป็นเทรนด์เหมือนกันนะปัจจุบันของ
เออ
มันเป็นนวัตกรรมที่มันทำลายไงพูดง่ายๆนวัตกรรมที่
ความนั้นออนไลน์
เออ
ทำลายมันไม่ได้เป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์นะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นครับ
นะ นะฮะข้อสุดท้ายนะก็คือเรื่องของการสื่อสารและความร่วมมือ
ครับ การสื่อสารและความร่วม ครับ
อืม
นะครับนะ
คือ
นะนี่หัวข้อของเรื่องของ innovation skill
ครับ ครับ ครับฮะฮะ
นะครับนะประมาณนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ใน skill ต่อไปอาจารย์ skill อะไรนะฮะ
ครับ
skill ที่2ก็คือ skill น่าจะเป็นเรื่องของ นะฮะ
ทักษะการสื่อสารไหมเรื่อง
ทักษะการสื่อสาร
สารสนเทศทักษะสารสนเทศและ
สารสนเทศ
อ่า
สื่อและเทคโนโลยี
อ่าซึ่งของอาจารย์วิจารณ์บอกว่า
อ่าฮะ ครับ
เนี่ย skill technology skill and information
อืมฮึอืม
นะ
อืมอืม
นะก็คล้ายกันนะครับ
ครับ คือคือทักษะอันนี้เนี่ยหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องสารสนเทศ
เออ ถูกต้อง
สารสนเทศคือ information ถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะเขาบอกโลกยุคนี้เนี่ยจะเป็นโลกของ information
Information
ข้อมูลมันจะเยอะมาก ข้อมูลเนี่ยทีนี้ใครสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาจัดระบบ นะจัดระบบจำแนกวิเคราะห์
อืม
สังเคราะห์ได้คุณก็เป็นคนที่ ชนะ และที่สำคัญที่สุดคืออันนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วในโลกปัจจุบันก็คือเรามี
ใช่
AI
อ่า
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ AI เนี่ยตัวสำคัญมากในการจัดการเกี่ยวกับ
เรื่องพวกนี้
พวกนี้ครับ
อืม
แต่สำคัญที่ตัวบุคคลที่เราบอกว่าสร้างสังทักษะของคนที่จะ
ครับ ครับ
อยู่ในทักษะต่อไปในศตวรรษที่
อืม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 
21เนี่ย ทุกคนที่เราบอกว่าทุกคนต้องมีเหตุมีผล
เนี่ย
อืม
นะต้องคิดอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ว่าข้อมูลข่าวสารที่ผม ข่าวทีหนึ่งที่มาบอกว่า เกินครึ่งของข่าวในโซเชียลปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันเป็น fake news เป็นข่าวปลอม
ก็ต้องมีวิจารณญาณดิ
ก็ต้องวิทยาเพราะฉะนั้นถ้าเรารับแบบทุกข้อมูลข่าวสารเข้ามาเนี่ยมันต้องกลั่นกรองให้ได้แล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
ใช่ใช่
ที่อาจารย์บอกว่าต้องสังเคราะห์ให้ได้ว่ามัน
ครับ
อืม
อันไหนจริงหรือไม่จริงนะ
ครับ ใช่
ซึ่งอาจารย์วิจารณ์บอกไว้ข้อนี้ว่าการใช้และประเมินผลสารสนเทศ
ความรู้
ได้อย่าง เท่าทัน
อืมใช่ใช่
อ่า เนี่ยสำคัญมาก
อ่าใช่ไหมได้อย่าง
ถูกไหม
เนี่ยบอกเรียนรู้เท่าทันสื่อ
เท่าทัน ใช่
นะ
นะฮะก็ตรงกัน
อ่า
เพราะสื่อไม่ใช่เป็นต้องเป็นสื่อพวกทีวีหนังสือพิมพ์นะสื่อออนไลน์พวกนี้ก็ต้องรู้เท่าทัน
เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
นะ
คือสื่อเนี่ยในโลกใหม่เนี่ยทุกคนมันเป็นผู้สร้างสื่อ
เป็นหมด
ผมสร้างสื่อ
เอง
ใช่ใช่
เอง
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนโลกยุคเก่าเนี่ยมีสำนักพิมพ์ถูกไหมมีทีวีซึ่งมีกองบกเป็นคนสื่อสารเอาข้อมูลมาสื่อสารคัดกรอง
คัดกรองแล้วก็ส่งไปให้
แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวผ่านกระบวนนั้นหมดแล้ว
ผม ว่างๆก็สื่อสารได้คิดเอาเองก็สื่อสารได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอมันออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าคนรับสื่อเนี่ยไม่มีวิจารณญาณเนี่ยไม่รู้เท่าทันเนี่ย